ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ในเมืองไทยยังไม่มีใครทำนะคะ ต้องไปแบบไปหาผู้ ฉันไม่มีเวลาอาบน้ำแล้ว วิธีใช้คือหยดชุดชั้นในของเราข้างในได้เลย หยดได้เลยนะคะ เวลาที่ผู้ชายลูบผู้หญิง เราได้จับอะไรที่มันมี texture ผิวมันมันเลื่อมๆเรารู้สึกว่ามันช่วยกระตุ้นเร้าอารมณ์ได้ฉะนั้นเนี่ยทรายแนะนำว่าอันนี้ลูกค้าต้องใช้จริงๆแล้วฉันก็ไว้อ่อยผู้นั่นแหละ สวัสดีทุกคนนะคะ เราจะมาพูดถึงตัวนี้กันนะคะ เป็นที่รอคอยมากนะคะ เริ่มแรกเลย ตัวนี้ประกอบไปด้วยน้ำหอมนะคะ รุ่นโซเซ็กซี่1ขวดนะคะ ขนาด 30 ml นะคะ 1 ขวด จะบอกว่าอันเนี้ยกลิ่นของตัวนี้นะคะทรายบอกเลยว่า character อันเนี้ยที่ทรายทำมาตั้งใจเลยคือชัดเจนเลยคือเป็นกลิ่นที่เซ็กซี่ แต่เป็นกลิ่นเซ็กซี่ที่แบบสามารถฉีดได้ทุกวันนะคะ กลิ่นไม่ได้หนักแล้วก็ไม่แรงจนเกินไป น่าลิ้มลองนะคะ ตัวนี้มีน้ำหอมแล้วก็ต้องมีโลชั่น จริงๆที่ชอบกลิ่นนี้ครั้งแรกเลยคือชอบมาจากโลชั่น แค่ทาก่อนนอนตื่นเช้ามากลิ่นยังอยู่นะคะกลิ่นติดผ้าปูกลิ่นติดผ้าห่มกลิ่นติดหมอน แล้วเวลาเอาไปให้พวกผู้ชายดม พวกเพศตรงข้ามดม ทุกคนก็จะพูดเป็นคำเดียวกันว่าหอมแบบขึ้นมาก เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเกิดจินตนาการว่าเอ้ยน่าทำน้ำหอมกลิ่นนี้จังเลยนะคะ ก็เลยออกเป็นกลิ่นโซเซ็กซี่ขึ้นมา ซึ่งอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ในเมืองไทยเนี่ยยังไม่มีใครทำนะคะ มาดามฟินแบรนด์แรก เป็นตัวหยดชุดชั้นในคุณทรายคะเอาไปทาตรงนั้นได้ไหม ทรายบอกว่าไม่ได้นะคะ เพราะตรงนั้นมันละเอียดอ่อนมาก คุณลูกค้าอย่าทำวิธีใช้คือเปิดฝาได้เลย แล้วก็หยดชุดชั้นในของเราข้างใน ไอ้ตัวหยดชุดชั้นในเนี่ยทำไมถึงต้องหยด มันดีอย่างหนึ่งคือว่าเวลาที่เราหยดชุดชั้นใน แล้วก็หยดกางเกงในของเราเนี่ย จะบอกว่าตรงนั้นน่ะเป็นจุดที่มีชีพจรเต้น เป็นจุดที่มีเหงื่อของเราเยอะมาก ซึ่งเหงื่อของเราเนี่ยก็จะออกมาเป็นกลิ่นโซเซ็กซี่เลย ต้องไปแบบไปหาผู้ ฉันไม่มีเวลาอาบน้ำแล้ว ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ได้เลยบอกเลยว่าแบบเด็ดจริงๆนะคะ ตัวนี้หยดได้ประมาณ 100 ครั้งนะคะ ใช้แค่นิดเดียวพอนะคะ พอมันจะต้องพูดถึงอะไรที่แบบเซ็กซี่ทรายจะนึกถึง body oil อาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย เราปล่อยทิ้งให้มันหมาดๆนิดนึง ยังไม่ต้องเช็ดออกนะคะ ทา body oil ได้เลยทรายมีความรู้สึกว่าเวลาที่เราจะต้องแบบมี activity กับแฟน หรือว่าเวลาที่ผู้ชายลูบผู้หญิง เราได้จับอะไรที่มันมี texture นะคะ หรือมีกลิ่นหอมๆ แล้วแบบผิวมันๆเลื่อมๆ คือเราชอบมาก เรารู้สึกว่ามันช่วยกระตุ้นเร้าปลุกอารมณ์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทรายแนะนำว่าอันนี้ลูกค้าต้องใช้หยดแบบนี้ นี่ นะคะ สามารถใช้กับผมได้ด้วย วิธีใช้นะคะแบบนี้ นี่นะคะ อย่างนี้นะเราก็ลูบที่ผมได้เลย เธอจะจุ๊บหัวฉันก็ได้ เธอจะจุ๊บเหม่งฉันฉันก็รอดนะคะ จะบอกว่ากลิ่นดีมาก ใครจะรับโปรโมชั่นนี้นะคะ ลูกค้าพิมพ์ได้เลย จกแล้วก็2นะคะ จ่ายแค่ 1,990 บาท ได้เซตนี้ 1 เซตนะคะโซเซ็กซี่แล้วก็คลาสสิกอีก 2 ขวด รวมเป็นทั้งหมดที่ใส่ถืออยู่ตรงนี้นะคะ 1,990 บาทนะคะ ส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้าน หรือว่าเก็บเงินปลายทางก็ได้นะคะ ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะใส่ฝากด้วยมาดามฟินมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครจริงๆ และเราพยายามพัฒนานะคะ ปรับปรุงตลอดนะคะ พยายามมีกลิ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่เคยใช้มาดามฟินนะคะ ลองเปิดใจได้เลยวันนี้โปรโมชั่นพิเศษมาก ลูกค้าพิมพ์ได้เลยนะจอกอแล้วก็2นะคะ จอจานกอไก่แล้วก็2ค่ะ หมดนี่เลยนะคะ 1,990 บาท ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวไปแฉต่อนะคะ บ๊ายบายนะคะ ใครมีอะไรนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทรายช่วยน้องๆตอบหลังบ้านอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ทรายด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ